มันเอื้อ
โอ้โหมัน
ภาษาพระเจ้าฉันใช้คำว่ามันเอื้อต่อการปฏิบัติ
ครับ
หนูมาอยู่วัดพี่หนึ่งหนูไม่ได้ตั้งใจจะบวชหรือไม่บวช
อืม
หนูก็เคยถามหลวงตาว่าหนูจำเป็นต้องบวชไหม
ครับ
หลวงตาบอกว่าไม่จำเป็น กูไม่ชอบผู้หญิงไม่มีผมเพราะตอนนั้นมันอยู่ไม่ถึง10 คน หลวงตาก็บอกอยู่ไปอย่างเงี้ยก็ถือพรหมจรรย์ไปอยู่ ก็ฝึกของมึงไปทำงานของมึงไปณอยู่นั้นหนูเลยเห็นเลยว่ามันไม่มีแบ่งแยกมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นเลยแต่เราเนี่ยมันเกี่ยวที่ใจเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับผมไม่ได้เกี่ยวกับชุดหรอก พระทำผิดศีลก็เยอะแยะเห็นไหมมีข่าวอยู่ ถ้าพูดถึงนะพระกินเหล้า กับคนกินเหล้ากับตอนที่ยังไม่ได้บวชกินเหล้าก็กินเหล้าเหมือนกันแต่ทำไมพระถึงมีความแบบผิดมากมายนัก
นั่นอันนั้นไม่ใช่พระไม่เหรออันนั้นเขาเป็นสมมติสงฆ์
เพ ราะโลกให้ค่าไปแล้วว่าพระต้องเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราเข้าใจว่าคนคนหนึ่งล่ะพี่โชค
อ๋อสัญญา ครับ
คำว่าคนคนหนึ่งมันมีโอกาสผิดพลาดได้สมมุติสงฆ์ คือผู้ที่กำลังศึกษา คนที่สอบตกเนี่ยคือคนที่เผลอลงไปอย่างเงี้ยคือคนที่สอบไม่ผ่าน
นั่นก็เขาติใช่ไหมเนี่ย
สิกขาคือลา
ครับ
ออกไปลาจากออกจากการศึกษาตรงเนี้ย
อืม
ทิ้งออกไป คือไม่ได้ทนต่อความรู้สึกเดิมไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับพรรษาเลย คนคนหนึ่งถ้าไม่ฝึกไม่หัดเห็นไหม เอาง่ายๆแค่มาอยู่วัดเนี่ยมาอะไรอะ อดข้าวเย็นเนี่ย
อ่า
เราก็จะเริ่มเห็นละโอ้โหอึดอัดคัดเคืองเนี่ยเราจะเริ่มเห็นกรอบบางๆขนาดกรอบตัวนี้ยังไม่ได้หนาแน่น
ครับ
ถ้าไปอ่านในวินัยพระจริงๆเนี่ย โอ้โหแน่นเอียดเลย
เยอะมาก
ทีเนี้ยเราจะทำยังไงอะกระดุกกระดิกเนี่ยผิดหมดเลยแม้แต่จะเข้าห้องน้ำอาบน้ำต้องซ้อนผ้าทำไมรู้อ่านแล้วมาทำพี่หนึ่งทั้งที่ตอนนั้นอยู่บ้านด้วยนะ
ครับ อืม
พระถือผ้า3 ผืนถือธุดงควัตรเราก็เสื้อ3 ตัวแล้ววะเปลี่ยนกันกลับไปกลับมา
น่ โอ้โห
บ้าไหมล่ะ
เออ
เอาผลมาทำหมดเลย ฟูกที่นอนเอาทิ้งนอนกับพื้นผิดศีล
อืม
ห้ามนอนเกินศอกนึง ห้ามนอนที่นอนที่มีนุ่น ที่มีอะไร คือมันทำด้วยความไม่รู้แต่ทำด้วยความศรัทธา เราไม่รู้เลยว่าศีลว่าวินัยมีไว้เพื่ออะไร
เป็น
แต่ยิ่งพอเราถือพอเรายึดในตรงนี้แล้วเราทำได้ ใจเรากลับไปตำหนิพระทีเนี้ย เราไม่เคยรู้เลยว่าความเป็นศีลที่เราถือเนี่ยเพื่ออะไรศีลที่แท้จริงเราไม่รู้จัก
ที่แท้จริง อ่า อืม
เรารู้แค่รักษาด้วยกิริยารักษาด้วยกายด้วยวาจาแต่ใจเนี่ยมีแต่ออกไปตำหนิพี่โชค จนวันหนึ่งเราวกกลับมาเห็นตัวเองว่าทำไมเรายิ่งรักษาศีลยิ่งถือศีลยิ่งทำ ถือวินัยเหมือนพระทำไมยิ่งเรายิ่งทุกข์ ทำไมเรายิ่งเห็นแต่ความไม่ดีของคนอื่น ไปวัดเริ่มไม่อยากกราบพระ
อืม
รู้สึกว่าพระผิดศีล ตลกไหม
นี่ไอ้ตัวนี้ถ้าบอกว่าเป็นความเห็นวิปลาสที่ใช่ไหม
โอ้วิปลาสเลยแหละพี่โยก
ฮะ เออ
หนูเนี่ยเคยไปโจทย์พระ ที่แบบ พระพุทธเจ้าอนุญาตให้กินแค่เนยใสเนยข้น
โอ้
บักขามป้อมบักสมอผลไม้ที่ท่านอนุญาตมีไม่กี่อย่างแล้วผลไม้ที่จะกินต้องผ่านการคั้นน้ำแล้วก็ต้องกรองด้วย
ครับ อ่า ครับ
รู้หมดเลยวินัย
โอ้
แล้วพระที่จะฉันเนยข้นได้ชีส คือพระที่ป่วย
เออ
แล้วหลวงพี่ไม่ได้ป่วยอ่ะมันบอก
โอ้โห
หลังจากวันนั้นท่านบอกกูไม่กินอีกเลย หนูก็เลยโอ้เราเอาความรู้ไปทิ่มแทงคนอื่นโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย
กลับเป็นโทษอีกเนาะ เออ
มันไม่รู้พี่โชคไม่รู้ว่าเป็นโทษ
อืม
ไม่ได้ดูฐานะเลย เหมือนเราเป็นนักเรียนแต่เราไปสอนครู
ครับ
ท่านอยู่ในชุดอยู่ในเพศ อยู่ในคาบอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆเรายังเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้ด้วยอะไรก็ตาม
ครับ
สิ่งแรกเราไม่ได้เคารพ ที่ตัวท่านไม่เป็นไรแต่เราต้องเคารพเครื่องนุ่งห่มของท่าน
นี่สำคัญ
เพราะเรายังทำตรงนี้ไม่ได้ เรายังทิ้งไม่ได้ แต่ท่านทำได้
ครับ
หนูเลยกลับมาเห็นตัวเองตรงเนี้ยเยอะขึ้น
โอ
ว่าโอ้โหเรา
้
ความดีของเราเนี่ยกลับไปทิ่มแทงคนอื่นสุดท้ายแล้วเรามานั่งทุกข์เพราะความดีเอง ความยึดศีลยึดธรรมของเราเอง ยึดวัตถุว่าผิด